สวัสดีครับพบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ถึงเวลาแล้วสำหรับการทดสอบเจ้า Mini Cooper SE ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรับปรุงโฉมใหม่แล้วก็เป็นการก้าวกระโดดของทาง Mini นั่นเองครับ เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าคันนี้จะน่าสนใจอย่างไรบ้างนะครับ ทั้ง Handling Feeling ในการขับนะครับ ยังคงเป็นมินิเดิมอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็ส่วนประกอบอื่นๆเนี่ยของตัวมินิมันจะน่าสนใจอย่างไรบ้างไปรับชมกันได้เลย
มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ ออสซี่ ซัสเพนชั่น
sixty Ace and Ace Pro. Capture action smarter.
ตอนนี้เรามาทดสอบกันนะครับผม อันดับแรกเลยพอสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ย ตัวรถมันจะ standby ไว้ครับ พวกระบบแอร์หรือว่าระบบต่างๆนะครับเขาเอ่อเพื่อเกี่ยวกับระบบปรับปรับอากาศนั่นแหละ แต่ที่จริงอ่ะมันสามารถสั่งการในแอปของมินิได้นะครับ เพื่อเราจอดตากแดดหรืออะไรเนาะ เวลาเราสตาร์ทเนี่ยก็แค่บิด power ครับปึ๊บ นี้เห็นไหมกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่เขาใส่มาก็มันดูน่ารักครับ มันดูสดใส มันดูแบบว่าดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ผมต้องขอบอกว่าคันนี้เนี่ยเขาได้ติดตั้งพวกแพ็กเกจเอ่อ Mini Connected Drive นะครับผมหรือว่าตัวเอ่อ Mini ที่เป็นเกี่ยวกับระบบช่วยขับขี่เพิ่มเติมเข้ามาแบบ full เลยนะ คือถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ หรือว่าอยากจะทดสอบก่อนเนี่ย หรือว่าอยากจะแบบฉันยังไม่ฉันไม่ยังไม่อยากที่จะลงทุนกับเขานะครับ เราก็ลองเป็นแบบ trial นะครับที่เป็นเอ่อหนึ่งเดือนถึงสามเดือนอะไรเงี้ยเขามีให้เราทดสอบเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาลองให้ดูกันว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเชื่อมต่อ Apple CarPlay ไว้อยู่ครับผม จอตัว Apple CarPlay มันอาจจะดูเล็กๆนะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วก็การใช้งานคือง่าย ที่จริงเนี่ยมันก็ส่งแอปผ่านตัว My เอ่อไม่ใช่ My สิ จะไป บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้ว เพราะว่าหลักการทำงานคือคล้ายๆกันหมดเลย มันจะเป็นของแอป mini นะครับ สามารถแชร์ location จากตัวเอ่อ Google Map เข้าตัวแอป mini ได้ แล้วมันก็จะมาแสดงตรงจอกลางไซส์ใหญ่จอ โอ แอล อี ดี ของเขาเนี่ยเองครับ โอเค ไปเราไปลุยกันดีกว่านะครับ นี่ ต้องขอบอกว่า feeling handling ที่เราลองขามาแล้วเนี่ย รู้สึกค่อนข้างประทับใจอะไรหลายอย่างของตัวรถนะ เริ่มกันที่เจ้าพวงมาลัยครับ ที่ <laughs> โอ้โห sizing คือใหญ่ แล้วก็จับแล้วมันจับแล้วมันฟินอ่ะ คือถึงแม้ว่าตัวหนังของเขานะครับ ใช้ Vescin ใช้การรีไซเคิลส่วนต่างๆ เข้ามาเป็นส่วนประกอบนะครับ แต่เขาทำคุณภาพได้ดีนะเนี่ยคุณสัมผัสคุณจับเขาเนี่ย มันจะรู้สึกว่ามันมันดูแพงนะครับ มันไม่ได้ดูแบบ มันไม่ มันไม่ได้ดูไม่ดีอะเออ เนี่ย touching คือดีมากๆเลยนะครับ แล้วพอเราจับเนี่ยมันเต็มมือครับ อืม Touching ดีนะ <laughs> พวกระบบช่วยขับขี่อะไรอย่างเงี้ย พอเพื่อนๆใช้เป็น Connected Upgrade นะครับ ก็คือจะเป็น คือมันจะมีคำเรียกอยู่ สองคำอ่ะ มี Connected Drive กับ Connected Upgrade ก็คือมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องระบบ Adaptive Cruise Control ครับผม แล้วก็คันนี้เนี่ยดีหน่อยตรงที่ว่าเขาให้ตัว Lane Centering มาด้วยนะครับ ไอตัว Lane Centering เนี่ยมันมีตั้งแต่ บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม สามสามศูนย์ อะไรเงี้ย สามสองศูนย์ ตัวใหม่ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวที่เป็น เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ นะครับ การออกแบบพวงมาลัยคือคล้ายๆ ไอ เอ็กซ์ เลย ถ้าเพื่อนๆเห็นตรงแถบตรงนี้ครับ มันจะมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับเรื่องการจับของพวงมาลัยครับ ถ้าสมมุติว่าเรา เอ่อ จับพวงมาลัยแบบนี้ แล้วเราเปิดโหมด Adaptive หรือว่าเราไปทับเส้นเลนบ่อยๆนะครับ เขาจะแจ้งเตือนเป็น ไฟสีส้มตรงนี้นะครับ ถ้าคนเคยใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู จะจะพอเข้าใจว่าเป็นอย่างไรนะฮะ อืม เนี่ยเห็นป่ะดี แล้วก็ตัวเบาะนั่งสบายนะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าคุณคาดหวังกับการที่อยากให้เจ้ามินิเนี่ย เป็นรถที่ขับแล้วรู้สึกว่า มัน มันจะสบายไปตลอดทางเนี่ย คุณอาจจะคิดผิดนะครับ เพราะว่าเอกลักษณ์ของ Mini Cooper นะฮะ คือมัน feeling เหมือนแบบคุณขับรถโกคาร์ทอะไรอย่างนั้นนะครับ มันจะมีความ เด้งๆ มีความ firm นะครับ ถ้าคนเคยขับตัวเก่าอันเนี้ย ถ้าถ้าผมพูดถึงใน feeling ที่ผมทดสอบมานะ ตัวเก่ามันจะมีความแข็งและ firm firm กว่านี้ครับ ตัวเนี้ยเขาเซตมานุ่มนวลขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ยังคงความเด้งๆไว้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่าเราวิ่งในถนนลาดยางแบบนี้ก็ตาม แล้วก็ถ้าเป็นคลื่นอย่างเงี้ย คุณจะรับรู้ได้เลยว่ามันจะดิ่งดิ่งดิ่งนะฮะ ส่วน ถามว่าหลังพวงมาลัยมันไม่มี ตัวแป้น paddle shift เป็นอะไรไหม ผมก็ต้องขอบอกว่ามันสามารถปรับ โหมดนะครับ การหน่วงของคันเร่งได้ คือวิธีแรกปรับง่ายสุดเลย คุณดันตัวเกียร์นะครับ ลงเป็น B มันจะเป็นเหมือน one pedal drive นะครับ พอดันลงมาแล้วเนี่ย เรายกคันเร่งปุ๊บ มันหน่วงตามเท้าเลยนะครับ พอดันกลับก็เป็น B แบบนี้นะตัวรถก็พุ่งตามปกติ แต่ถ้าเราอยาก setting ให้มันลึกกว่านี้ครับ คือในรถยนต์มินิ หรือในรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่ๆเนี่ย มันจะมีโหมดช่วยเหลือเป็น Adaptive ของตัวการ regenerate อ่า regen ของตัว แป้นคันเร่งกับเบรกเนี่ย เป็นแบบ Adaptive ครับ โดยใช้ตัวกล้องทางด้านบนในการอ่านค่ากับรถคันข้างหน้านะครับ อันเนี้ยผมโคตรชอบเลย ใช้บ่อยมาก คือ ถ้าเพื่อนๆกดตัวรูปรถที่เป็นขีดๆนะครับ มันจะเป็นการเข้าไป setting ของตัวระบบรถ เขาจะเขียนว่า drive off support นะฮะ กดเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นการช่วย ต้องกดเข้าไปนะ ลึกอยู่พอสมควรนะฮะ เนี่ยเห็นปะ Energy Recovery in D ก็เป็น Active Adaptive นะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับ Low แล้วก็กลางแล้ว High ได้ แต่ว่าเท่าที่ผมขับ บี เอ็ม กับมินิยุคใหม่ๆเนี่ย ผมจะปรับเป็น Adaptive ครับ โคตรชอบเลย มันเบรกชะลอความเร็วตามคันข้างหน้าให้เราได้อย่างเสถียรมากๆครับ นี่ แล้วก็ตอนนี้เราต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless ไว้อยู่นะ การทำงานรวดเร็วครับ จอชัดเจนแล้วก็แบบโคตรเคลียร์ การทำงานคือชัดมากๆนะครับ ส่วนเรื่องการที่เราใช้โหมด Experience เนี่ย ก็เหมือนกับใน บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ เขาจะมีโหมดต่างๆมากมายแล้วแต่ตามประสบการณ์การขับขี่ที่คุณอยากจะเป็นณตอนตอนนั้นนะครับ อันนี้เราได้อธิบายไปในตอนที่เราพรีวิวรอบคันแล้วเนาะ เออ เนี่ยเพื่อนๆเปลี่ยนง่ายนะ มันมี Toggle Bar อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคีย์ลัดง่ายๆ แต่ผมชอบโหมดนี้นะ ที่มันเป็นโหมด Green ครับ คือถ้าคุณปรับเป็นโหมด Green เนี่ย efficient efficient นะฮะ ก็จะเป็นรูปนกนะครับ เขาก็จะบอกว่า power เท่าไหร่ แบตเตอรี่เท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณขับแบบไม่รีบร้อนอะไรเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนกค่อยๆบินนะครับ แต่เมื่อไหร่คุณกดคันเร่งเนี่ย มันจะเป็นเสือครับ แล้วก็กลายเป็นสีชมพู interface ไม่โคตรน่ารัก น่ารักมากเลยครับ เออแล้วก็มันจะช่วยให้แบบ range ระยะทางในการขับขี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาก มันก็เหมือนกับการที่คุณขับเป็น Eco นั่นเองครับ เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คคิวก่อนนะครับ
Vivid นะครับ หรือว่า Timeless Timeless ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนย้อนยุคหน่อยๆนะฮะ เห็นปะ
ได้ได้ได้ add
แล้วก็
ไว้ได้มาก็ได้ครับ
เห็นปะ มันจะเป็นเข็มเป็นไมล์อะไรเงี้ย แล้วก็ทุกอย่างอ่ะ มันจะปรับ
ครับ
ไปตามบน Head Up Display ด้วยนะ เออ อันนี้ผมชอบนะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเกี่ยวกับหน้าจอเวลาเราใช้ Apple CarPlay เนี่ย มันจะเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วเวลาถ้าเราเปิดแมปอยู่นะครับ มันก็ดูได้ในจอตรงนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่แสดงบนแอปเอ่อ Head Up Display เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ตัวแมปของรถยนต์นั่นเองครับ คือแมปรถยนต์เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเราดูแมปรถยนต์เป็นแบบปกติเนี่ย มันจะเป็นเอ่อไม่ใช่ ทรี ดี ครับ ถ้าเป็นที่เพื่อนๆจ่ายเพิ่ม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เราก็จะได้เป็นแบบ ทรี ดี แล้วก็บอกเลยว่าตัวเอ่อเส้นทางที่เราขับไปมันติดขัดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เขาจะใช้ เอ ไอ เรียนรู้นะครับว่าเฮ้ยคุณขับเส้นทางตรงนี้ประจำประจำเป็นยังไงบ้าง อัตราการใช้หรือว่าการส่วนต่างๆเนี่ยทำอย่างไรบ้างนะครับ เขาจะใช้ เอ ไอ จำทุกอย่างเลย อันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมขอชมทาง บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Mini มากๆครับ ที่เขาใส่ตัว เอ ไอ Learning ในการที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับผม นี่ ชอบนะ interface กดง่ายแล้วก็ กดเพลินอ่ะ <laughs> นี่นะฮะ มัน touch เวลา touch เนี่ย delay แทบไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็การใช้งานคือมันรวดเร็วมากจริงๆนะครับ อันเนี้ย ผมอยากจะ มาเล่นให้เพื่อนๆแบบละเอียดอีกครั้งนะ เออเนี่ยเห็นมามี personal มี balance นะครับ เขาก็จะมีแบบ โอ้ยสิ่งต่างๆเป็นกิมมิคอะไรนะครับสำหรับคนที่เชื่อมต่อตัวเอ่อมินิที่เป็นแอปพลิเคชันนั่นเองครับ การ regis ของคนที่เขาใช้เอ่อมินิแอปพลิเคชันเนี่ย ก็พูดง่ายๆครับ เพื่อนๆใช้ ไอ ดี ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ sign in เข้าไป มันก็จะเป็นเข้าของมินิได้แล้วนะครับ เออง่ายไหมง่ายนะครับ เขา support สำหรับคนที่เอ่อใช้ทั้งมินิใช้ทั้ง บี เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเองครับ นี่ และส่วนโหมดสุดท้ายมันเป็นโหมดที่ เพื่อนๆจะ ใช้กันแน่ๆนะฮะ ก็คือโหมด Go Kart นั่นเองครับ นี่ มันจะเป็นโหมดเดียวที่เราต้องดันขึ้นนะ นี่ มีเสียงมาริโอนะฮะ โกคาร์ทเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารัก โอ้โอ้ ตอนนี้นะฮะ เราเราเป็นทางออฟโรดนั่นเองครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับคือ
แกมาผิดทางปะเนี่ย
นี่ไงวิ่งตาม Google Map เออ
เอาใช่เห รอ อ๋อ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเส้นทางที่เรามาเนี่ยมันมีสองเส้นครับ
โอเค
แล้วแล้วส่วนใหญ่ตัว Apple CarPlay นะครับ ที่มันเป็น Google Map เนี่ย มักจะคำนวณทางที่มันเร็วที่สุดครับ ข้างข้างสองข้างทางเป็นนานะฮะ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อแบบนี้ โอ้โห สะใจจริง <laughs> แต่ถ้าคิดในแง่ดีนะ คือเรามาทดสอบช่วงล่างครับ ถึงแม้ว่า ground clearance ของเขาเนี่ยแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะ เออ แต่มันก็ช่วย suspension แล้วก็เอ่อเรื่องเกี่ยวกับการขูดหรืออะไรเนี่ย หายห่วงครับ แต่ว่าผมก็ไม่แนะนำนะ ให้เพื่อนๆไปแบบไปลุยออฟโรดขนาดนั้นนะ สงสารตัวรถยนต์อยู่นะฮะ <laughs> คือคือการออกแบบมินิเนี่ย มันเป็นเหมือน city car ซะมากกว่าครับ แต่ถามว่าขับท่องเที่ยวออกต่างจังหวัดได้ไหม ได้ นะครับ ผม confirm เลย มินิรุ่นปรับปรุงโฉมครั้งนี้เนี่ย เขาทำได้นุ่มขึ้นจริงๆครับ อืมเห็นไหมนุ่ม เนี่ยทางมัน bounce เยอะมากนะฮะ แต่เราก็ ยังผ่านไปได้แบบนุ่มๆนุ่มๆแบบนี้เนี่ยนะ หลุมบ่อโคตรเยอะนะฮะ ส่วนเรื่องระบบช่วยขับขี่หรือระบบ ช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยครับ เขาก็มีให้จัดเต็มนะครับผม แต่ว่า อย่างที่ผมบอกเราอาจจะต้อง adjust เพิ่มเติมนะครับ เอ่อ ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติก็มีให้ตามปกติอยู่แล้ว รักษา รถให้อยู่เส้นจราจร เอ่อ ในเส้นเลนก็มีมาให้นะครับผม Lane Departure Alert มีให้ตามปกติ การหน่วงการที่หักกลับอย่างเส้นเลนเนี่ย อันนี้เพื่อนๆไม่ต้องกังวลไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมินิหรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย การที่เขา control กลับมาให้ในช่องเลนของเราเนี่ย เขาทำได้หายห่วงแน่นอนนะครับ แล้วเขาหักกลับมาอยู่ใน center ของเลนเลยนะ แต่เราก็อาจจะอย่าวางใจมากนักนะครับ ระบบช่วยเหลือก็คือระบบช่วยเหลือครับ เขาไม่ใช่ระบบผู้ขับขี่นะครับ เราคือผู้ขับขี่นั่นเองครับ เดี๋ยวเราออกถนนใหญ่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองให้ดูนะครับว่าการ Active ของตัวรถเป็นยังไง แล้วก็ feeling การขับขี่เป็นยังไงนะครับ อันเนี้ย อาจจะแป๊บหนึ่งนะ เราเล่าประสบการณ์ต่างๆก่อนนะครับ ส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองหรือ เอ่อ ตัวที่เป็นการชาร์จ ถามว่าแบตเตอรี่ ห้าสิบสี่จุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงที่เขาเคลมไว้ว่า สี่ร้อยสอง กิโลเมตรเนี่ยได้ไหม อันเนี้ยเดี๋ยวผมก็อาจจะมีโอกาสนะครับ รอรถทดสอบนะครับผม แล้วก็นำมาให้เพื่อนได้รับชมกันว่าเป็นอย่างไร แต่ครั้งนี้เนี่ยเรามาลอง feeling handling ของตัวรถก่อนว่า มัน มันเจ๋งอย่างที่เขาว่าไหม มัน เหมือนมินิเดิมไหมนะครับ แค่นั้นเองก่อน นะครับ แต่เขาเคลมไว้ว่า ห้า ชั่วโมง เอ ซี เต็มนะครับ แล้วก็ DC ศูนย์ เอ่อ สิบถึงแปดสิบ เนี่ย เพียงแค่ สามสิบ นาทีกับการกระแสไฟที่เข้าไปถึง เก้าสิบห้า กิโลวัตต์เนี่ย ก็ผมมองว่ามันก็โอเคนะ เออ เพราะว่าแต่ใจจริงอะอยากให้เขาขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เหมือนแบบใน ไอ เอ็กซ์ สาม หรือว่าแบบพวก บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่ๆนะครับ อืม แต่ต้องขอชมว่าถึงแม้ว่าเป็นรถขับหน้าก็จริงนะครับ หรือว่าการออกแบบช่วงล่างแล้วก็ เอ่อ การวางแบตเตอรี่เนี่ย ทำให้ตัวรถเนี่ยมันรักษาเสถียรภาพในการขับขี่ได้ดีมากๆเลยนะ อืม โดดเด่นครับ ด้วยการออกแบบที่ เอ่อ เขาเรียกว่า พูดภาษาชาวบ้านก็ ก็คือระยะฐานล้อมเขาเซตมาโอเค แล้วก็ทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยมันอยู่ตรงกลางของตัวรถได้ตำแหน่งดีมากๆครับ การขับขี่ feeling เอ่ย การยึดเกาะเอ่ย คือแบบสบายหายห่วงแน่นอนนะครับ นี่ แล้วก็ส่วนเรื่องลำโพงครับ อันนี้ก็ต้องขอชมอีก ตัวลำโพง เป็นลำโพง โอ อี เอ็ม ก็จริงนะ เขา เขา เสียงดีนะ ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ คือถ้าคนเคยใช้ เคยฟังใน เอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สาม นะครับ ที่เป็นลำโพง Harman Kardon เนี่ย มันมีความใกล้เคียงกันอยู่พอสมควรนะครับ เออ อันนี้ต้องรอตัวอัปเกรดดูว่าอนาคตมันจะเป็นอะไร อ่ะ เรากดหน่อย อันนี้ผมขอเตือนนิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเคยมาสัมผัสเจ้ามินิไฟฟ้านะครับ ถึงแม้ว่าเขาขับหน้า การที่เราอยู่ในโค้งครับ หรือว่าจังหวะที่เราเทคตัวออกไปเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้เพื่อนๆกระทืบคันเร่งนะ คือแรงบิดเขาเนี่ย สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรมั้งประมาณนั้นนะครับ
ใช่ สามร้อยสามสิบ
เออ มัน มันเอาเรื่องอยู่นะ แม่ง แม่งพร้อมมากๆในการที่เขาจะถีบตัวเองออกไปอ่ะ เออ แล้วมันก็แบบ อย่างตอนที่เราไปลองศูนย์ถึงร้อยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็ทำให้ดูว่าเป็นอย่างไร โห รถแม่งแรงจัด แรงจัดๆเลยนะครับ แล้วก็มันจะเกิดอาการที่ตัวรถเนี่ยต้องควบคุมนิดนึงนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเคยมาขับมินิรุ่นใหม่คันนี้ครั้งแรกเนี่ย ผมจะแนะนำว่าคุณควรลอง feeling ของตัวรถก่อนว่าเป็นยังไง อาการของตัวรถมันออกยังไงบ้างนะครับ อย่างนี้จะดีกว่า เออ นี่โค้งเยอะๆเราก็อ่ะลองให้ดูว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ เห็นปะ เนียน เชื่อได้ อ่ะ เบรกครับ ผมลืมพูดถึง ตัวเบรกทำงานได้รวดเร็วครับ หนึบ แน่น การที่เราไม่ต้องกดแรงตัวเบรกเขาก็ทำงานแล้วก็จับอยู่ นี่ ที่จริงมันจะมีตัวเสียงนะครับ Driving เอ่อ เป็น sound นะครับ ถ้าคุณเคยขับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ยุคใหม่ๆ เขาจะมีแบบ sound ของ Hans Zimmer ใช่ไหม อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ แต่ตอนนี้เราอยู่ในโหมด Green ครับ มันก็เลยตัดทุกอย่างทิ้งไม่ว่าจะเป็นพวกไฟ Ambient Light ทางด้านหลังนะครับ แล้วก็ เอ่อ เสียงทุกอย่างพยายามทำให้มันประหยัดที่สุดนั่นเองครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เรายังวิ่งได้อีก สองร้อยสี่สิบเก้า กิโลนะครับ แล้วก็โหมด แอร์ เออ อะไรเงี้ย ผมขอชมตรงที่ว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้มี เอ่อ hard key ในการกดเพื่อในการปรับโหมด แอร์ นะครับ มันจะมีแถบบาร์อยู่ตรงข้างล่าง แล้วก็จะมีตัวที่เป็นการกดจากในจอครับ แบบง่ายๆเลย เพราะว่าเขาแบ่งโซนแอร์นะครับ ซ้ายขวา แต่พัดลมเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องกดเข้าไปตรงทางด้านในนั่นเองครับ interface โคตรสวยเลย ผมไม่รู้จะชมไง แม่งสวย สวยจริงนะครับ เนี่ยอยากจะเอามาถ่ายรูป อยากจะเอามารีวิวแบบฉบับเต็มๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันเลยนะว่าเป็นยังไงนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยน Sound Experience นิดนึง เป็นโหมด Call นะครับ ก็คือโหมดปกติ เนี่ย เพื่อนๆดูดิ โอ้โห จิตใจทำด้วยอะไร <laughs> ผมกลายเป็นว่าชอบครับ ตัวรถเนี่ยมันมีทั้ง feeling คุณเคยขับรถแบบมินิจ๋าๆนะครับแล้วก็ผสมผสานกับยุคใหม่ที่เขาพยายามใส่เข้ามาให้มันดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ เออ ขับแล้วคือแล้วแล้วเปิดราคามาล้านหกอ่ะ เป็นคุณคุณไม่หวั่นไหวเหรอผมไม่รู้คนหนึ่งก็หวั่นไหวนะพอยิ่งได้มาสัมผัสนะครับยิ่งยิ่งกลับกลายเป็นชอบนะครับเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโหมดโกคาร์ทนิดนึง ว่ามันจะน่ารักขนาดไหน นี่ เอ็ม จี เปิดไฟไล่นะฮะ โอ้โหนี่
มี blow off ด้วยเหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
blow off
ว้า นี่ นั่นดูดิ คือมันมันมัน maximum แค่ร้อยเจ็ดสิบครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยมัน มันมันไปได้อะแล้วคุณเติมในความเร็วสูงอะเขากระชากให้คุณอยู่ตลอดเวลานะครับการทำงานของแป้นเบรกแป้นคันเร่งเนี่ยคือ คือแม่งจัดจัดเลยอะครับ หลงรักอะไม่รู้ <laughs> ขับแล้วมีความสุขครับอันนี้ก็คือเป็นเจ้ามินิ นะครับ Cooper เอส อี นี่เมื่อกี้ เราโดดเปิดไฟไล่นะครับเรางอนเราก็เลยหนีเขามานะฮะ อ่ะเข้าโค้งไป อืม เห็นไหมดูการยึดเกาะดิ โอ้โห โอ้โห เนียนกริบ หลงรัก ไม่รู้จะพูดยังไงมีแต่คำว่ารักให้นะฮะ <laughs> ก็เนี่ยแหละเรามาทดสอบแล้วก็
นี่บอกว่าเป็นรถที่ขับแล้วเนี่ยมีความสุขเราหัวเราะตลอดทางเลยนะ
ใช่ ใช่ <laughs> ลงมาควันช่วยไม่ใช่ <laughs> เนี่ยพอเราปรับเป็นโหมดกรีนนะครับผมก็มันจะหน่วงให้อัตโนมัติแบบนี้นั่นเองครับอย่างที่บอกอยากให้คุณสัมผัสครับคือมันไม่ใช่การเปลี่ยนแบบแค่เฮ้ยมันก็น่าจะเปลี่ยนอ่ะโดนล้อเป็นอะไรนะ Suzuki Swift ใช่ไหมหรือว่าอะไรนะ
ใครบอกจริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่ามันเหมือน Suzuki Swift แต่ว่าพอคุณมาจับ detail คุณมาจับ feeling การขับขี่คุณมาสัมผัสด้วยตัวคุณเองเนี่ย
มันแตกต่างนะ
ผมบอกได้เลยว่าคุณจะเปลี่ยนใจ นะฮะถึงแม้ว่าอาเบาะมันยัง
คือเหมือนอาจจะแค่ฐานล้อแต่ว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรเหมือนเลย
อ่า ใช่ feeling touching นะครับถึงแม้ว่าอาอาจจะโดนล้อ
pricing เหมือนกัน
ใช่ไปสิ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าต้องต้องขอบอกว่าอ่าพวก สิ่งต่างๆเนี่ยมันยังเป็นแมนนวลนะครับแต่ว่าคนที่เขาใช้มินิเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ส่วนใหญ่ก็นั่งกันประมาณสองคนกำลังโอเคนั่นเองครับ
ส่วนใหญ่คนเดียวเหอะ
คนเดียวด้วยนะอ่าแต่ชอบแต่ชอบอย่างที่พี่สินบอกอะกิจกรรมที่มินิเขาจัดอะมันน่ารักนะเขา
ใช่ อ่า อ่าประสบการณ์หลังเรียกว่าประสบการณ์ของแบรนด์
ใช่ ใช่ใช่
อ่าเขาทำ branding ดีในเมืองไทย
ใช่เขาเขา support ลูกค้าจะจัดเลยนะครับ
ใช่ ใช่เขาบอกว่ามินิเนี่ยเป็นรถที่มี culture เป็นของตัวเอง
อ่า
มีวัฒนธรรมเป็นของตัวเองทั้งโลกเลยนะ
ครับ อ่า
อ่าก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ว่าเป็นกลุ่มเฉพาะของเขาจริงๆอืม
อืมครับผม เนี่ยแหละก็ ไว้ถ้าเรามีโอกาสอ่ะเราลืมเปิด Adaptive ให้เพื่อนได้รับชมกันนะฮะ เพราะว่าตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเทียบ
คือการทำงานมันง่ายเหมือนใน บี เอ็ม เลย เพราะว่าสัญลักษณ์
เหมือนกันหมดอ่า
ถอดแบบมาเลยนะครับ ให้เพื่อนกดตัวรูป อ่าหนึ่งทับศูนย์เนี่ยฮะ กดเปิดโหมดก่อน
เป็นบ้านเลขที่
ติดแล้ว
อ่า
ติดทันใดนะฮะ แล้วก็เราจะให้เขาช่วย control เห็นไหม
เออไอคอนเขาไม่เลอะเทอะด้วยนะ
เห็นไหมเขา control ให้เรา เนี่ยนัดแค่ประคองพวงมาลัย
แล้วปล่อยมือได้ปะ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหนี่มัน
เห็นไหม
autonomous หรือเปล่า
ยังยังแต่เนียนนะ
<laughs> อ่า
เนียนเนียนมากๆเลยนะครับ แล้วก็เชื่อได้เลยว่าการที่ มินิเนี่ยเขามีระบบต่างๆ การเซตมาระบบช่วยเหลือหรือแม้กระทั่ง เอส โอ เอส นะครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ทั้ง บี เอ็ม ทั้งมินินะ การทำงานเกี่ยวกับเรื่อง รักษา ให้ผู้ขับขี่เนี่ย มีความปลอดภัยนะครับ หรือว่าถึงแม้ว่าเพื่อนๆเกิดอุบัติเหตุเขาจะมาทันท่วงที อันเนี้ยทางมินิกับ บี เอ็ม เขาก็ support เราทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ อืมอืม เดี๋ยวเราอาจจะลองปล่อยมือนานนิดนึงนะครับ ให้
เออข้างหลัง
เพื่อนๆ ข้างหลังบี้แล้วเราหนีก่อน
<laughs> แกไปปล่อยข้างหน้าได้ไหม
โอเคได้ได้ได้
แซงคันนี้ไปก่อนแซงข้างหน้าโล่งๆไหม โอ้นี่ เหมือน warp เลยนะ
อ่า <laughs> โหมดโหมด green นะฮะเนี่ยป้องกันก่อนการชนทำงาน
โอ้โห อ่า
อ่าฮะ นี่ชะลอ
อ่าในปล่อยมืออย่างเงี้ยเหรอ
ยังยัง <laughs> เราเราจะไม่ทำสุ่มเสี่ยงสิแป๊บนึง <laughs> แต่ว่าตอนแรกอ่ะนัทก็มาคิดว่าเฮ้ยการใช้ผ้ามันจะดูลดเกรดไปหรือเปล่าไม่เลยการออกแบบดีไซน์เขา feeling แม่งดีดีเลยดีเลยนะฮะ
ตัดชิงเขาดีมาก อมฝุ่นนิดๆ
เออไม่เป็นไรเช็ดได้ <laughs> อืม แต่นั่นแหละอ่าระบบอันพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำเป็น full review อีกทีหนึ่งในตอนที่เขามีรถให้เราทดสอบนะครับวันนี้เรามาลองเป็นแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มคร่าวๆเนี่ยเห็นป่ะแจ้งเตือนที่พวงมาลัย ในกรณีที่มันเจอแยกครับแล้วก็เอ่อทางที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยตัวรถเขาจะแจ้งเตือนแล้วก็ให้เรามาจับพวงมาลัย control พวงมาลัยเองนั่นเองครับ Adaptive ยังทำงานอยู่นะเพื่อนๆจะเห็นว่าตัวรถมันมีการชะลอครับเลขไมล์ความเร็วเอยอะไรเอยชะลอให้เราแบบนี้ทั้งหมดนะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นปะเออ ดีงามมากๆครับ โอเคก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวแล้วก็การออกทริปครั้งนี้ของมินิคร่าวๆนะครับ อาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะต้องบอกก่อน ถ้าทำเยอะแล้วมันมันเราอาจจะกลับไปคืนรถไม่ทันนะเพราะว่ามันมีเวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางมินิประเทศไทยมากๆนะครับที่ชวนเรามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือว่าสนใจมินินะครับก็ inbox มาหาได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยให้เพื่อนๆอาจจะได้ราคาที่มันแพงขึ้นนะครับไม่ใช่ <laughs> เพื่อนๆอาจจะได้เอ่อ เอ่อได้รถที่โอเค แล้วก็ไม่ต้องไปโดนแบบเซลล์กวนใจอะไรอย่างนี้เนาะใจจริงอ่ะเราอยากให้คนซื้อรถหนึ่งคันนะครับ มีความสุข กับการที่ได้มามันทั้งปกป้องคุณบนถนน แล้วก็ทั้งเอ่อ ทำให้คุณสะดวกสบายในการใช้ชีวิตประจำวันนั่นเองครับ โอเค ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สาม สอง หนึ่ง
One hundred.